Nineteen percent.
สวัสดีครับผมเบผม นะฮะ ผมถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าภาพสูงมันใช้ไม่ได้ต้องการปกติก็พอว่าปานกลางนะฮะ นะฮะ คลิปนี้เนี่ย นะครับ คลิปนี้เนี่ย มา เรื่องของ Ridewatch กันนะฮะ ชิ้นนี้เนี่ย มันก็คือ Ridewatch Ridewatch เนี่ยชิ้นนี้เนี่ยเขาเคย อะไรบางอย่างมาจาก Ridewatch นะครับ เพราะว่า Ridewatch เนี่ยเขาเป็นฟองส่องแสงประกายมันคือ blank นะครับ blank คือจะไม่เห็นอะไรนอกจาก blank นะครับ นะฮะ ถ้า ถ้าเนี่ยเอา Ridewatch blank ยี่คูณยี่สิบคูณสิบเก้านะครับ เพราะว่ามัน blank ไปหมดเออมัน blank ไปหมดละ นะครับ แล้วก็ ถ้าเอา Ridewatch แบบ blank เนี่ยก็ไป สิบเก้าไรเดอร์กลายเป็น Legend Rider นะครับ ส่วน Ridewatch อีกอันหนึ่ง มาจากโซโกะแน่ๆโซโกะก็กลายเป็น Master จี โอ อีกอันหนึ่งเนาะ Ridewatch ครบยี่สิบไรเดอร์นะครับ ไอ้ประมาณนั้น นะครับ แต่ส่วนเกสเนี่ยเอา Ridewatch เอา Ridewatch blank เข้ามา ถามว่าใช้ความรุนแรงมันจะกลายเป็นอย่างนี้ ระวังอนาคตเออ สองพันหกสิบแปดนั่นแหละ นะ แล้วซึคุยุมิเนี่ย แล้วก็มี Ridewatch อันหนึ่งเนี่ยอ๋อจะเป็นซึคุยุมิมันจำเนาะ มันนั้น นี่อีกอันหนึ่งนะ มี Ridewatch มี Ridewatch เนี่ยหมายถึงเอาสิ่งนี้ มี Ridewatch blank นะ คือมี Ridewatch blank เนี่ย เขาสงสัยว่าเขาเคยคือสามอันเนี้ยนะที่เอาอะไรไป นะ แล้วอีกอันหนึ่งคือเขาใช้ Ridewatch กลายเป็น Vox นะ มี Ridewatch เนี่ยสามไรเดอร์อย่างเช่น ชินโนบิควิสแล้วก็ฮิไค นะครับ ส่วนอันหนึ่งเนี่ยแรง Ridewatch เหมือนเดิมกลายเป็น กิงกะ มิ Ridewatch เป็นอย่างนี้ เออ แต่พลังเนี่ย ก็เอา Ridewatch ประหลาดเข้ามาแล้วก็เอา Ridewatch ชิ้นของโซโกะด้านหนึ่ง แล้วกลายเป็น cover up แล้ว สามไม่ Ridewatch เนี่ยรวมกันเป็น อันนี้ชิ้นนี้แน่ๆคือ เกสรีวายแน่ๆผู้กอบกู้ เออแล้วก็ power เนี่ยคือวอล์กขาวใช้ จี โอ ทู แล้วก็ Get Revive ผสมกันกลายเป็น Master G คือ จี โอ Trinity ถ้าครบ สิบเก้า จะกลายเป็น Grand จี โอ เนาะ Grand จี โอ ชิ้นนี้เลย นะ นะสุดท้ายเนี่ย ว่า ถ้าเข็มขัดเนี่ยมันคือชิคูทริเบอร์เออ ชิคูทริเบอร์นะ ถ้าหัวอัพมันคืออะไรไหม ไลวอตตัวนี้ มันคือที่สร้างปัญหาของพลัง เนาะ ทั้งสิบไรเดอร์เลยเออ ของไลวอตนะครับ แต่ขอนี้ตัวไปก่อนครับ กด subscribe กดไลค์กดแชร์ผมเป็นที่ใหม่ๆผม ขอนี้ตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีนะครับ
A jump to the sky turns to a rider kick.